คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้เป็นภาคต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ กับแขกรับเชิญพิเศษ ผู้มีประสบการณ์งานข่าวมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปี และล่าสุดท่านได้นำองค์ความรู้ทั้งหมดมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศ ด้วยรูปแบบ Active Learning เราไปติดตามกันต่อเลยค่ะ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค คุณสำราญ ฉัตรโท ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารบริษัท เอส ซี Network จำกัด และผู้ก่อตั้ง Thai Reference และ Unet Plus Active Learning ที่ว่าถ้าจะให้คำจำกัดความที่ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆ คืออะไรคะ
คือบริบทใหม่ของการศึกษาไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
รูปแบบการศึกษาแบบใหม่ในโลกยุคปัจจุบันและต่อไปในอนาคตด้วย
ใช่คำว่า active learning เนี่ยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะมีการพูดถึงกันทั่วโลกนะครับว่าเอ่อมันจะต้องสร้างทักษะขึ้นมาใหม่
ค่ะ
หนึ่งนะฮะ skill ในเรื่องของ learning
ค่ะ
และ innovation
อืม
ต้องปรับ skill ใหม่หมดเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเป็น skill เก่าๆ เหมือนเราเนี่ยสู้เขาไม่ได้
รูปแบบในการพัฒนาทักษะขีดความรู้ความสามารถเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าต้องเน้นเรื่องของการเรียนรูปแบบนวัตกรรมใหม่
ใช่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  ใช่ อืม ใช่สอง skill ในเรื่องของอาชีพคุณต้องท้าทายภาวะการเป็นผู้นำอะไรเยอะมาก
อืม ต้องเรียนรู้
ถ้าคิดอยู่แบบเดิมเนี่ยไปไม่รอด อันที่สามคือ skill ในเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสาร
โอ้ต้องมี
เพราะโลกมันสื่อสารนะผ่านดิจิทัล ถ้าคุณบริโภคสื่ออย่างไม่ไม่ตรวจสอบไม่อะไรต่างๆเนี่ยเราก็เนี่ยจบเพราะเนี่ยคือทักษะการศึกษาเป็นทักษะอันดับต้นนะ
ค่ะ
ซึ่ง skill ในในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นแค่ทฤษฎีที่ทั่วโลกไปใช้
ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยประเทศไทยยังไม่มีแนวทางปฏิบัติเนี่ยว่าให้ไปสู่ไอ้ skill การ learning เนี่ยยังไง ก็เลยเอา
อืม
active learning เนี่ยไปจับ
เมื่อสักครู่ที่พี่ลานให้เราเห็นภาพนะคะท่านผู้ชมคะ เรื่องของการปรับตัว เรื่องการอยู่ประกอบอาชีพการงาน
ใช่
การเข้าถึงโลกยุคดิจิทัล
อ่า อืม
จะทำอย่างไร อย่าเพิ่งมานึกถึง
ใช่
วันนี้ต้องเริ่มที่การเรียนก่อน
ใช่ ถูกต้อง
เรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป
มันเรียนไม่พอนะปอเหตุผลเพราะว่าต้องสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ขึ้นมา
ค่ะ ฮ่าแล้วถ้าจะเรียนให้ได้เจ๋งเลยต้องเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่อย่างอย่างปอนี่เป็นพันธุ์
เออ ใช่ ต้องปรับ skill หมด
เราต้องเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ทันอยู่ใช่ไหมคะพี่ ทุก
ก็ต้องเรียนรู้ไง
ทุกเพศทุกวัยเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ได้
ใช่ก็ต้องเริ่มเรียนรู้
คือการปรับเปลี่ยนตัวเอง
ใช่ปรับเปลี่ยนตัวเอง
ต้องเปลี่ยนแบบไหนคะ Active Learning
เอ อเพราะฉะนั้นตัว Active Learning จะเป็นเครื่องมือในการที่จะสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่
อ๋อ
นะตั้งแต่ระดับประถม ระดับมัธยมและมหาลัย เพราะมนุษย์พันธุ์ใหม่เหล่านี้จะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต
เพราะงั้นเจาะลึกเลยค่ะ Active Learning ที่ว่าจะเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ได้ต้องมีอะไรบ้างคะ
ใช่ คือหนึ่งนะต้องเปลี่ยนระบบการเรียนการสอนทั้งหมดเลยทั้งประเทศ ซึ่งได้นำร่องแล้ว สิบ จังหวัดภาคเหนือ
เป็นโครงการที่พี่ทำเอง
เป็นโครงการนำร่องที่ปรับบริบทของการเรียนการสอนทั้งหมดเลย จากการเรียนการสอนที่เป็น passive คือท่องจำ
ค่ะ
เข้าไปสู่ active learning
ก็คือการต้องลงมือปฏิบัติจริง
ลงมือปฏิบัติจริงและใช้นักเรียนเป็นศูนย์กลาง
เรียนรู้จากประสบการณ์จริง
โดยครูเนี่ยทำหน้าที่เป็นโค้ช
นั่นคือ Active Learning
ใช่และอย่างนั้นน่ะนักไอ้คนนักเรียนเนี่ยเขาจะมีทักษะ
ค่ะ
โอ้โห ไปดูความแตกต่างเนี่ยเยี่ยมมากๆ เด็กคิดสุดยอดมาก แล้วผลของการมีทักษะเนี่ยมันคือนวัตกรรม
อะไรก็ตามที่เกิดองค์ความรู้ใหม่
ถูกต้อง
ที่เด็กๆช่วยกันคิดช่วยกันสร้างช่วยกันทำก็จะเป็นนวัตกรรมของเขาที่เขาสร้างขึ้นด้วยตัวเอง
เออ ถูกต้อง ใช่
โอ้สุดยอดเลยค่ะ แล้วนี่คือพี่ทำภายใต้โครงการอะไรคะ
เออ โครงการครูต้นแบบนะฮะ Active Learning นวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียนของสปทกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ค่ะ ร่วมกับ
ร่วมมือกับทางมหาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเขาวิจัยเรื่องนี้มามา สองสาม ปีแล้ว แล้วก็สู่ปฏิบัติจริง โดยปีนี้เนี่ยจะเข้าสู่การปฏิบัติจริงนะฮะที่ สิบ จังหวัดภาคเหนือก่อน เพื่อเป็นครูต้นแบบ
แล้วลงพื้นที่ไปแล้ว
นะฮะแล้วขยายไปทั้งประเทศเพื่อจะเปลี่ยนบริบทของการเรียน เพราะมันเป็นแผนการปฏิรูปของรัฐบาลที่อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติที่ต้องเปลี่ยนระบบการเรียนการสอน
อืม
ถ้าไม่งั้นถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยนะฮะเราจะสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ไม่ได้
ค่ะ โอ้โฮ พี่คะ พี่ทำให้ปอรู้สึกทึ่งมากค่ะเพราะจากการที่เป็นผู้บริหารงานของฝ่ายข่าว
อ่าฮะ
แล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นสื่อแล้ว วันนี้พี่ได้ผันตัวเอง เอาความสามารถทั้งหมดในความเป็นสื่อมาช่วยขับเคลื่อนงานของการพัฒนาประเทศ
อือหือ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้พี่คิดแบบนี้ค่ะ
ก็นี่ไงอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยพี่ค้างอยู่ที่คำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เพราะว่าในตัวของ Active Learning จะมีเครื่องมืออันหนึ่งนะฮะในวงการการศึกษาเขาเรียกว่า
ค่ะ
G Pass Five Step
นี่แหละค่ะ น่าสนใจอันนี้
เออ G Pass
ช่วยถอด ช่วยถอดรหัสให้หน่อยค่ะ
คือขั้นตอนในการสร้างทักษะ
อ
ของคืน
ม
G คือ Gathering ทำยังไงให้เด็กเข้าถึงปัญหาเชิงโครงสร้างแทนที่การจ้องท่องจำ
ค่ะ
ทำยังไงให้เด็กคิด ทำให้เด็กได้สร้างนวัตกรรม เมื่อทำได้แล้วก็มาถึงนะ P ก็คือ processing
ค่ะ
นะปรับปฏิบัติ
อืม
แล้วมา apply
ค่ะ
นะ apply มี สอง ขั้นตอน apply หนึ่ง apply สอง แล้วก็
ค่ะ
S คือ self gathering ก็คือการประมวลผล แล้วจะออกมาเป็นนวัตกรรมที่สัมผัสได้แล้วนวัตกรรมนั้นจะเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์
อืม
มีคุณค่าต่อชุมชน เพราะ Active Learning เขาไม่ได้มองตำราเป็นความรู้
อืม ค่ะ อืม
ความรู้เกิดจากการปฏิบัติและ
อืม
เป็นนวัตกรรมนั่นคือความรู้เพราะความรู้เหล่านั้นมันจะอยู่ยั่งยืน
ค่ะแล้ว
ทีนี้ไอ้ตัว G Pass Five Step เนี่ยพี่มาแกะรหัสอย่างที่ปอถามเมื่อกี้
ค่ะ
แกะแล้ว มันตรงกับเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป๊ะเลยที่เหมือนกันก็คือว่าอย่างที่พี่บอกแต่แรกว่าเฮ้ยศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยไม่มี เค พี ไอ มันพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ sustainable
ค่ะ ไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุด
ไม่มีวันสิ้นสุด
ขึ้นอยู่กับทักษะของผู้เรียนของผู้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ ใช่ เออเหมือนกัน active learning เหมือนกันคุณจะสร้างนวัตกรรมไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆเล็กสร้างมูลค่าสร้างอะไรกับประเทศชาติเยอะมากเลยเรื่อยเลยก็เลยอาสาตัวเองเข้าไปขับเคลื่อนในเรื่องเหล่านี้
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นตื่นตัวตามไปด้วยเลยนะคะ จนต้องหันกลับมาถามตัวเองแล้วว่าเราได้พัฒนาตัวเองแล้วบ้างหรือยัง คราวนี้เราจะไปเจาะลึกว่าอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆในอนาคตคืออะไร เพื่อขับเคลื่อนประเทศหลังยุคโควิด สิบเก้า
ปอลองทายดูสิว่าอุตสาหกรรมอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอนาคตหลังจากจบโควิด
โอ้โฮ เรื่องของดิจิทัลอะต้องมาอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ดิจิทัลเทคโนโลยีจะเป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะทุกอย่างจะวิ่งเข้าไปหาตรงนั้นทั้งหมด
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ก็เลย มาทำแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะก็เรียกว่าโอ
ค่ะ
ที ที แพลตฟอร์มนะเพื่อรองรับโลกอนาคตเหตุผลก็เพื่อต้องการให้เห็นว่าไม่ว่าโลกอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงในฐานะที่เราเป็นสื่อสารมวลชนจำไว้
ค่ะ
Content is the king
เรียกว่าเนื้อหาสาระสำคัญที่สุด
ถูกต้อง ประเทศไทยเนี่ยมันมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม
ค่ะ
ความหลากหลายทางด้านภูมิปัญญา
ค่ะ
ความหลากหลายด้านสิ่งแวดล้อมความหลากหลายด้านมรดกทางปัญญาเยอะมากแต่ความหลากหลายเหล่านี้กลายว่าไปอยู่ในแพลตฟอร์มของฝรั่งเลยพี่เลยสร้างแพลตฟอร์มนี้มาเฮ้ยใครเนี่ยโดยเฉพาะชาวบ้านโน่นนี่นั่นเฮ้ยเอามาใส่ไว้
คือเรียกว่าพี่เป็นศูนย์กลาง
ใช่ใช่
ในการรวบรวมเนื้อหาดีๆในเมืองไทยมาอยู่ในงานของพี่
เออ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  ใช่
ภายใต้ชื่อแบรนด์อะไรคะ
Unet Plus
Unet Plus สมมุติว่าชุมชนหนึ่งอยากจะทำช่องของตัวเอง
ดูได้เลย
ขายสินค้า โอท็อป หรือจะเป็นชุมชนนำเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์คือสมมุติว่าของดีในชุมชนอยากจะทำทีวีอยากทำช่องหนึ่งเพื่อประชาสัมพันธ์
แม่นะ ได้เลย ได้เลย เนี่ย
ก็เข้ามาที่ Unet Plus
ใช่ไม่ต้องเสียค่าช่องเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ต้องเสียค่าเวลาไม่ต้องเสียค่าอะไรเพราะแพลตฟอร์มพี่เขียนรองรับหมดแล้วคุณจะสร้างเท่าไหร่เท่านั้นเอง
อ๋อ โอ้ยถ้างั้นขึ้นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อถ้าใครสนใจ
เออ
Unet Plus ของพี่สำราญนะคะ ดูดูที่หน้าจอนะคะ
นอกจาก Unet Plus แล้ว คอนเทนต์ที่ดีมีประโยชน์มากมายมหาศาล ยังอยู่ที่ thaireference ดอท คอม ด้วยนะคะ ย้ำว่าใครอยากมีช่องสถานีเป็นของตนเอง ติดต่อที่ Unet Plus ตามเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยค่ะ
จากวัยเด็กที่เด็กชายสำราญบอกว่าฉันต้องยิ่งใหญ่ฉันต้องสำเร็จ วันหนึ่งพี่ก็เป็นปรมาจารย์ด้านข่าวของเมืองไทยได้จริงๆ ความรู้สึกในวันนี้มองตัวเองยังไงบ้างคะ
คือ พี่พี่ไม่ได้ไม่ได้มองมองตัวเอง เป็นสำคัญนะแต่ว่าอย่างที่บอกพี่มอง ผลลัพธ์ของการปฏิบัติงานนะฮะที่เกิดกับสังคม
ค่ะ
นะฮะเห็นน้องๆนะฮะมาเติบโตขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็น คนที่รับประโยชน์จาก ผลงานของเรานะฮะ ได้ลืมตาอ้าปากได้
ค่ะ
เห็นคนเดือดร้อนได้มีที่อยู่ที่กินได้แรงต่างนั้นคือตรงนั้นนะคือความภาคภูมิใจ
เป็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมชัดเจนที่พี่ได้ส่งมอบไปสู่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่ เออ ใช่
ไม่ใช่อยู่ที่รางวัลผลงานต่างๆไม่ใช่อยู่ที่การเติบโตในตำแหน่งงานยิ่งใหญ่
ไม่ใช่อยู่ไม่อยู่ อืม ใช่
แต่ความยิ่งใหญ่คือการที่พี่ได้สร้างคนให้ชีวิตคน
อือฮึ ใช่
นี่คือจิตวิญญาณที่แท้จริงของสื่อ สุดท้ายคำว่าจรรยาบรรณคือเรื่องของการรู้จักที่จะแบ่งปัน
อือฮึ
เพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยนะคะสำหรับความเป็นสื่อ
จรรยาบรรณเนี่ยมันอยู่ในใจของทุกคนอยู่แล้วแม้แต่ร่างจรรยาบรรณของเราเนี่ยพี่ก็เคยทำไว้ในตลาดหลักทรัพย์นะ
ค่ะ
เพื่อเป็นเป็น reference
ค่ะ
แต่วิธีการปฏิบัติเนี่ย ไปสู่จรรยาบรรณตรงนั้นสำคัญกว่า
ลึกซึ้งและคมสมเป็นจอมยุทธของยุทธจักรข่าวจริงๆนะคะ
อือฮึ
สุดท้ายนี้ค่ะคำนิยามของผู้ชายที่ชื่อสำราญฉัตรโทคืออะไรคะ
เอาเป็นว่านะฮะสิ่งที่พี่ยึดมั่นตลอดเนี่ยด้วยคำว่าไม่ว่าทุกวิชาชีพไม่ว่าปอไม่ว่าใครก็ตามแต่เนี่ย
ค่ะ
ระลึกไว้เลยครับทุกคนครับ นะฮะท่านผู้ชมเหมือนกันยิ่งภาวะณปัจจุบันท่านจงยึดมั่นด้วยคำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเหอะ
ค่ะ
แล้วท่านจะได้มีคำตอบวันนี้คนที่ติดโควิดไม่รู้จะรักษายังไงรอเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
แต่ความว้าวุ่นใจที่ตัวเองติดแล้วเนี่ย โอ้โหความเครียดมหาศาล
ค่ะ
คำถามถามกลับมามียาตัวไหนที่จะบรรเทาเขาได้
ค่ะ
ยังไม่มีใครให้คำตอบเลย
ค่ะ
ทั้งทั้งที่เรา มีพืชสมุนไพร
อืม
มีความหลากหลายทางด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นลองเข้าใจมันสิ
ค่ะ
ลองเข้าถึงมันดิ
ค่ะ
ลองพัฒนามันดิ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเราจะเจอยารักษาโควิด
และเชื่อว่าเราคนไทยทำได้ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นอยู่รอดปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่
และแน่นอนค่ะ สิ่งที่ยืนยันเป็นรูปธรรม คือตัวตนของบุคคลที่เป็นผลผลิตจากแนวคิดอุดมการณ์ประสบการณ์ทั้งหมดของคุณสำราญ นั่นคือตัววิรินทิรานาทองบอดจรัสวันนี้นะคะ แล้วก็ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วย ท่านได้หล่อหลอมพวกเราให้เป็นสื่อสร้างสรรค์สังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ วันนี้วาไรตี้สีภาคขอบพระคุณบุคคลต้นแบบคนดีสีภาคที่เราภาคภูมิใจคุณสำราญฉัตรโทค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆที่เราได้สัมผัสกับบุคคลผู้มีจุดยืนในชีวิตที่ชัดเจนด้วยการยึดหลักทฤษฎีตามรอยพ่อเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและพลังของการลงมือทำอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศด้วยความจริงจังจริงใจขอแสดงความชื่นชมยกย่องบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคกรรมการบริหารบริษัท เอส ซี Network จำกัดและผู้ก่อตั้ง Thai Reference และ Unet Plus คุณสำราญ ฉัตรโท